วันนี้เราไปบริจาคเครื่องสีข้าวและอุปกรณ์การกีฬาให้กับทางโรงเรียนบ้านหัวพลู อำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่นครับ จุดประสงค์หลักเนี่ยก็คือเราอยากให้ทางเด็กนะครับได้อิ่มท้องนะครับทางด้านโภชนาการทางด้านอาหารกลางวันทางชาวบ้านเนี่ยนำข้าวเปลือกที่ได้จากการเก็บเกี่ยวมาตากข้าวในพื้นที่ของโรงเรียน พอตากเสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีให้ข้าวเปลือกกับทางโรงเรียนไว้สำหรับนำไปประกอบอาหารให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนนะครับพอเราทราบเรื่องนะครับเราก็เล็งเห็นว่าเรามีเครื่องสีข้าวสอดคล้องกับทางโรงเรียนที่มีข้าวเปลือกเมื่อมีข้าวเปลือกแล้วมีเครื่องสีข้าวแล้วก็สามารถสีข้าวออกมาให้เด็กทานนะครับ
เอาแบบไหนดี ที่เราจะเห็นนะ ด้านบนขอกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับนะคะตัวแทนจากบริษัท Min Sen Machinery จำกัด สวัสดีค่ะดิฉันนางปณิสาคล้ายสงครามครูโรงเรียนบ้านหัวภูค่ะก็โรงเรียนนี้ตั้งขึ้นตอนวันที่ 25 เมษายน พุทธศักราช 2522 นะคะตอนนั้นมีเด็กนักเรียนอยู่ 30 คนนะคะแต่ก่อนอาคารเรียนไม่ใช่แบบนี้จะเป็นชุมชนชาวบ้านมาสร้างเป็นเพิง ไว้ให้ลูกๆหลานๆเรียนแต่ครู1คนรับผิดชอบเด็กทั้งหมด 30 คนเสร็จแล้วคุณครูก็ต้องทำกับข้าวอาหารกลางวันเนี่ยให้เด็กด้วยค่ะก็ชาวบ้านก็มาช่วยเหลือกันในตอนกลางวันเพราะว่าเด็ก 30 คนนี่มันก็เยอะอยู่สำหรับคุณครู1คนที่จะมาดูแลเด็ก 30 คนก็มีชาวบ้านมาช่วยกันทำค่ะ
เครื่องสีข้าวที่เอามาให้ในวันนี้เป็นไงบ้างคะคิดว่าได้ใช้ประโยชน์เกิด
ได้ใช้ เพราะว่าโรงเรียนกลางวันเขานี่ เพิ่นก็โรงเรียนน้อยมันก็สิบ่ได้เงินหลายเนาะไทบ้านนี่เอาเข้ามาเด้ เอาเข้ามายันนั่นถุงยันนี่สอบปุ๋ยสอบหยังที่นี่ล่ะประโยชน์ที่สิดีอะทุกอย่างเอาแต่เอาข้าวสารมาแม่นบ่บัดนี้เขาก็สิเอาข้าวเปียกมาก็แล้วแต่ครูเพิ่นสิจัดการแล้วบัดนี้แม่นบ่ล่ะ
มีความรู้สึกยังไงบ้าง
ดีใจเพราะถ้าได้ยินผู้ใหญ่บ้านเพิ่นประกาศ <laughs> ว่าสิมีบริษัทเพิ่นสิมามอบเครื่องสีข้าวแล้วก็อุปกรณ์การกีฬาให้โอ้ยนึกดีใจเพราะว่าคือเขาก็มีได้มาหลายเที่ยทางอื่นก็ได้มาจากคือบ้านน้อยๆเพิ่นยังบ่ถิ่มเพิ่นยังเห็นความสำคัญกับบ้านน้อยๆ โอกาสหน้าก็มาเยี่ยมอีกแน่เด้อ <laughs>
กับผมในนามตัวแทนของบริษัท Min Sen Machinery จำกัด เราได้เล็งเห็นถึงโรงเรียนบ้านหัวภูนะครับ ที่ให้เด็กนักเรียนลงมือปฏิบัติจริงนะครับ ในการทำเกษตร อีกทั้งยังมีจัดกิจกรรมการกีฬาต่างๆ ซึ่งตรงกับปณิธานของเรานะครับ เราก็เลยคัดเลือกโรงเรียนได้รับมอบเครื่องสีข้าว แล้วก็อุปกรณ์การกีฬาต่างๆ เพื่อให้คณะครูอาจารย์นำไปประกอบกิจกรรมให้เกิดประโยชน์สูงสุดสืบต่อไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ